เดี๋ยวแซลมอนปล่อยก่อนครับ
ได้ได้
เอาเอาแค่กันเขาเฉยๆเอา
ปล่อยปล่อยปล่อยทีละลูกด้วยระเบิดเดี๋ยวมันมันได้ผลอยู่
ไข่ทำธุรกิจเฉย
เขาไม่น่าจะมียากันปะ
ไม่น่ามีพี่
ไม่น่ามี
คนใจเย็นเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะ กิจกรรมส้นตีนเนี่ยไอ้สัตว์
ต้องไอ้
ลงมาลงมา
ดูดีๆนะ
เอาแล้ววะ
ใช่ต้องฝั่งนู้นอะต้องต้องโดน
แล้วเอาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอากัน
เอาแล้ว
ระวังนะระวังนะ
ไม่ไม่ใจเย็นเฮ้ย
อย่าอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉย
ฟังหน่อย
อย่าอย่าแหลมดิ
ได้ได้เปรียบ
รวมมันไว้ดิอย่าแหลม
เขาไม่ดันเราหรอก
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
รวมมันเอาไว้อย่าแหลม
เอาเขาแก๊งเดียวกันเหรออ๋อไอ้เหี้ยเขาดูกันไม่ออก
คนละสีคนละสี
ปล่อยมันเล่นไปปล่อยมันเล่นไปปล่อยมันเล่นไป
เขาดูกันไม่ออกจริงเลย
เฮียคนละสี
เฉดมันใกล้กันไง
ลงไปเอาม่วงหรือเปล่าอยู่ที่สูง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
คุยกันเพลินระวังวงนะเว้ย
เข้าทีหลังดังกว่าครับ
มี
อ๋อเขาแยกกลุ่มกันใช่ปะนั่นคือคนละแก๊งใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่เขาเข้าไปลองเซิร์ฟกันไม่ใช่
เหมือนแก๊งอื่นเขาไม่เล่นปืนเลยปะใช่ไหม
เขาดันอาวุธยืนพื้นกันอยู่หรือเปล่า ถือค้อนกันเยอะมากเลย
กลุ่มนี้มีปืนแต่ไม่มีลูก
เออ
เออผมก็มีปืนแต่ไม่มีลูก
แล้วละครเยอะแล้วเนินด้วย
ปืนเป็นหมันแม่ง
เป็นของเกาะ
กูจะซื้อ
ไม่ทันยิงไม่ทันยิงตัวกล่องไม่ทัน
จริงเหรอ
วงบีบแล้ว
ไอ้บูเล่นไม้ก่อน
วงบีบนะวงบีบ
บีบ
เดินเดินขึ้นหน้ามาเดินเดินเดิน
โอเค
ระวังระวังระวังหลังนะระวังหลังนะระวังหลังนะ
เราเล่น
ลงไปเยอะอย่าลงไปเยอะ
อย่าลงไปเยอะ
อันขึ้นหน้าถอยตามวงอ่ะ
ต้องวิ่งมาใส่ระเบิดเลยนะ
ถอยระยะหน่อยระวังโดนระเบิด
จริงๆระเบิดได้ระเบิดเลย
ได้นะ
มีคนหลุดบ้างเหรอวะ
อีกนานอ่ะ
ไปแทนที่มันก็ได้นะ
หลุดหลุด
ใจเย็นอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยวงวงมันสุดตรงไหนอะวงสุดตรงไหน
วงบีบอยู่นะ วงบีบอยู่
วงยังบีบอยู่ระวังโดนระเบิด
นั่งย่อก็ได้นะมันบูทมาถึงนะ
จะต่ำแล้วอ่ะ ยังบีบไม่ยังบีบอยู่นะ
ยังบีบอยู่นะเซนระวัง
เห็นแล้วเจ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระเบิดดิอยากระเบิด
ระวังวงระวังวงคนยิงอะระวังวง
อันเดียวนี่ไงเฮียจัดให้ เรียบร้อย
ปล่อยปล่อยให้เขาเล่นไอสันไม่เล่นว่ะไม่เล่นว่ะ
ยังบีบอยู่วงยังบีบอยู่
โคตรต่ำเลย
โคตรต่ำอ่ะ
ให้ใจเย็นเอาให้วงชัวร์ก่อนค่อยๆขึ้นไป
เฮ้ยเขาเขาเก็บอ่ะเขาเก็บอ่ะ
วงยังไงนี่อยู่นะ
นั่นน่ะเก็บอยู่นะอ๋อ
ไข่วงยังบีบอยู่
เออวงโคตรแคบเลย
วงแคบเกิน
มันบีบเล่นกลาง
เออนี่มันมันแคบ
เล่นไปก่อน
รู้สึกแคบ
เราไล่วงใจเย็น
เข้าเลยนะเข้าเลยเข้าเลย
หลังเข้าหลังเข้า
สวย
เลยเลยเลยเข้าเลยเข้า
ถอย
กลับมากันเพื่อน
เรียกเพนเส้นเลย
เยอะดูเพื่อนเยอะ
เด้ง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 ใครตายเด้ง
ดัดชุบนะระวังระวัง
ๆชูไปหน่อยขันหน่อยพี่คอยพี่คอยตรงผมพี่
ตื่นตื่นตื่น
ยิงได้ชุบอยู่
โทษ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 
พี่พี่ยิงได้ยิงได้เอ้ยสวย
ปืนตายปืน
ปาเพื่อนด้วย
สวย สวย
ขึ้นแล้วเพื่อนขึ้น
เตะดิอยู่เตะดิเดี๋ยวกูเองเตะดิปล่อยปล่อย
เล่นตัวชุบสิ
การไหนนะออกชุบอยู่การทำหน่อย
เล่นตัวชุบเล่นตัวชุบตัวชุบเยอะ
การทำหน่อยการทำ
นครบาลรีไฟชุบเพื่อน
นครบาลนครบาลขึ้นมาเล่นเนิน
ชุบกลางเห็นเปล่า
ศพนครบาลเด้งศพ
เจ็บแล้วพี่หมีเจ็บแล้วพี่
ไปเซ็นดิ
สวยพี่
ตายตายตายโอ้ยเกือบหัวกู
เอาไม้ดิไม้ชุบเนี่ย
พี่ผู้หญิงอย่างนี้
ใจเย็นคอไฟอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
เอาทีบทีบแล้ว
สวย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 หมดยังเหลือคนนึงเหลือเออสองคน
เหลือสองตัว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นระวังโดนขี้ระวังโดนขี้
ไม้น่ะ
ระวังโดนขี้ขึ้นเนินสูงกว่าขึ้นเนินสูงกว่า
พี่เจโทษ
ไม้เขาเป็นไม้ระวัง
พี่เล่นไหมบูไอไอบูบูบู
ไม้ทุบไม้ทุบ
ตีดิ
บวกสี่ไม้บวกสี่ทุบเลยไม้บวกสี่ทุบ
ทุบทุบไปเถอะทุบทุบไป
นั่นแหละคอนก็ได้เออคอนก็แรง เล่นไปเรื่อยตัดตัดตัดเลือดไปตัดเลือดไป ตัดเลือดไปเนาะเดี๋ยวหน่วยนี้ออกไกลดิออกไกลดิเดี๋ยวกูยิงให้เรื่อยๆกูยิงให้เรื่อยๆกูยิงให้เรื่อย
ทุบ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 
รอทุบรอทุบคนอื่นอะออก
ทวิเบตได้
ๆไม่มาเอาชัวร์ดีกว่าเดี๋ยวแม่งแทงกันตายเองเขาเป็นไม้อ่ะ
พี่ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วปล่อยเลยเปลืองกระสุนไม่ต้องยิงแล้ว
ให้บูให้บู
ไม่ต้องยิงแล้วปล่อยเลยเปลืองกระสุนแล้ว เดียวเอง
หยุดหยุด
คนไหน
ชาออกให้บู
ตายแล้วตายแล้วมั้งน่ะนิ่งกัน
ยัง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 ไปไปไป โอเคไปเจ็บไปเจ๊ เดินอ่ะ
ใช้ไปสาม
ยาสิบอัน
กะแดงหมดละครับ
ใช้ยาไปสิบอันเลย
ใครอยู่รอบนี้มารอรับของที่บ้านเลย
อ่าไม่มีแล้ว
ครับ
แม่ง กูเตรียมเลยกูเตรียมจกเลยกูจกแล้วได้เหี้ย
ยายา
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่รอบนี้แล้วกลับไปเอาของที่บ้านนะ